งานแรกก็คือการเลื่อนยศนายทหาร ตั้งคณะ นายกรัฐมนตรี คณะทูตานุทูตถวายพระพร พระราชทานเลี้ยงอีก2 ครั้ง แล้วก็จะถึงงานใหญ่ที่ไม่ได้มีบ่อยนัก
ข้าพเจ้ารองานนี้ยังใจจดใจจ่อทีเดียวละ
เอาละ ข้าพเจ้าก็อยู่นานแล้วก็ชวนท่านพูดมาก โรคจะหายช้าลงอีก ต้องกลับเสียทีละท่านราชองครักษ์
ชารีฟ
แม่ ไม่ทราบว่าแม่จะเสด็จเวลานี้
วันนี้มีแขกพิเศษมาเยี่ยมลูกด้วย เจ้าหญิงฟาริดาจ้ะลูก
เจ้าหญิง เป็นพระกรุณาอย่างสูงที่เสด็จมาเยี่ยมกระหม่อม
พี่ได้ข่าวของเธอตั้งแต่วันแรกนะ ตอนที่เข้าไปแจ้งให้พี่ทราบว่า เจ้าพี่โอมานสิ้นพระชน ขอแสดงความยินดีในชัยชนะของเธอ แล้วก็ตำแหน่งอันสูงส่งที่จะตามมาในอนาคต
เจ้าหญิง
พี่ได้ข่าวว่าจะมีงานใหญ่ในพระบรมมหาราชวัง เวลานี้มีทั้งโทรเลข แล้วก็วิทยุถวายพระพรเจ้าพี่อาเหม็ดที่3ของเรา ข่าวว่าเธอจะได้เป็นรัฐมนตรีด้วย และยังจะมีงานสมรสพระราชทานตามมาเป็นงานสุดท้าย หลังพระราชพิธีฉลองอื่นๆ
กระหม่อมไม่ได้ตั้งใจจะนำความทุกข์แสนสาหัสมาสู่เจ้าหญิงเลย
ก็ เป็นไปตามพระบัญชาของพระเจ้า เธอพูดทำไมนะ
กระหม่อมไม่คิดว่าจะลงเอยแบบนี้จริงๆ
พี่เคยเตือนเขาแล้ว แต่ผู้หญิงก็คงล้าหลัง แล้วก็ไม่ได้รับความเชื่อถือตามเคย
ฝ่าพระบาทประทับที่เดิมหรือกระหม่อม
เปล่าจ้ะ เราจะย้ายไปอยู่เมืองท่าริมฝั่งทะเล วังของลูกๆอยู่ที่นั่น ตำหนักเดิมน่ะจะเป็นที่ประทับของเจ้าชายอิสฟาอัก รัฐมนตรีหลายตำแหน่ง อำนาจนั้นมีขึ้นมีลง คนใหม่มา คนเก่าก็ต้องจากไป
กระหม่อมทราบว่า ยังจะมีเจ้าชายพระญาติสนิทอีกหลายองค์ กลับมาดำรงตำแหน่งต่างๆเพื่อช่วยในด้านปกครอง ราชสำนักคงจะคึกคักขึ้นทีเดียว
ยังมีข่าวดีกว่านั้นอีกนะลูก
อะไรเหรอท่านแม่
องค์อาเหม็ดทรงได้โอรสแล้ว ประสูติที่อาณาอีซา ผู้หญิงคนนั้นได้ตำแหน่งใหญ่โตทีเดียว ต่อไปคงจะมีเจ้าชายอีกหลายพระองค์
ขอให้เจ้าชายรัชทายาทจงทรงพระเจริญ พระเจ้าคงจะทรงพระกรุณาราชบัลลังก์ฮิวฟาร่าแล้ว
แต่ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ลูกยังไม่เคยบอกแม่
ลูกไม่เคยมีอะไรปิดบังท่านแม่สักครั้ง
เครื่องบินส่วนพระองค์มาถึงฮิลฟาร่าแล้ว รับเจ้าหญิงพระชายามา พร้อมกับเจ้านายฝ่ายในทั้งหมด เหลือแต่ข้าราชบริพารเท่านั้นที่มากับขบวนเดินทางธรรมดา แล้วก็จะถึงฮิลฟาร่ามะรืนนี้
ก็คงจะอย่างนั้นนะ
แม่ได้เข้าเฝ้าเจ้าหญิงพระชายาแล้ว
คงจะทรงพระสำราญดีกระมัง
ทรงพระสำราญดี แต่เขากำลังยุ่งกัน
เอ๊ะ ยุ่งอะไรเหรอท่านแม่
ก็เตรียมเครื่องแต่งกายเจ้าสาวของท่านนายพลชาริฟพณท่านรัฐมนตรีต่างประเทศในอนาคตน่ะสิ
เขาเตรียมอะไรกันยกใหญ่นะ
ชุดเจ้าสาวน่ะสั่งตัดจากปารีส ปักพิเศษด้วยฝีมือจากห้องเสื้อชื่อดัง เจ้าสาวเป็นลูกครึ่งตะวันตกตะวันออก ลูกหลานผู้ดีเก่าเมืองฝรั่งเศส แม่ไม่ได้พบลูกสะใภ้ในอนาคตหรอก แต่แปลกใจเท่านั้นเอง ว่าลูกน่ะปิดเงียบ เขาว่าสวยมากเสน่ห์แรงแล้วก็เป็นผู้หญิงสมัยใหม่ มีความรู้สูง อย่างนั้นหรือชาริฟ
ท่านแม่จ้องเป๋ง ตาแทบจะทะลุผ้าคลุมหน้าออกมาละ จะคาดคั้นให้เราตอบให้ได้เลย
แม่คงจะเป็นคนเดียวที่ไม่เคยรู้เรื่องเลย
เธอเป็นลูกครึ่งครับท่านแม่
ลูกรักเธอมากเหรอ
ไม่มีอะไรจะแยกเราได้ นอกจากความตาย
ตำแหน่งทางการเมืองของลูกน่ะ ต้องการผู้หญิงชาติเดียวกันกับเรานะชาริฟ
ท่านแม่รับสั่งอย่างนี้หมายถึงอะไรครับ
ลูกจะต้องให้ผู้หญิงต่างชาติอยู่ในฐานะที่รองกว่าเมียคนชาติเดียวกัน คิดถึงหลักความจริงสิลูก อย่าว่าแม่เอาปัญหามาให้ทั้งๆที่เจ็บป่วยเลยนะ แต่ได้ข่าวแน่นอนว่างานแต่งงานจะจัดขึ้นอย่างรีบด่วนใช่ไหม
จำเป็นนักหรือครับท่านแม่ ที่ภรรยาของลูกต้องเป็นผู้หญิงชาติเดียวกัน จำเป็นนักหรือครับท่านแม่ ที่ภรรยาของลูกต้องเป็นผู้หญิงชาติเดียวกัน
คนคงจะต้องพูดกันว่า ภรรยาของพณท่านเป็นหญิงต่างชาติ มันก็น่าคิด พูดถึงความเหมาะสม มีลูกสาวผู้ดีอีกหลายคนนะที่เหมาะ
แล้วถ้าลูกไม่รับตำแหน่งนั้น
ก็น่าเสียดายในเมื่อเกียรติยศมาถึงตัว เข้าพิธีกับลูกสาวใครสักคนที่เป็นเชื้อชาติเดียวกับเรา ผู้หญิงต่างชาติน่าจะรู้ว่าความจำเป็นมีอยู่ เขาไม่ได้แต่งงานกับคนเดินถนนธรรมดา แต่เกี่ยวข้องกับผู้ชายที่สืบสายเลือดจากพระราชวงศ์ฮิลฟารา ตำแหน่งและเกียรติยศเป็นสิ่งค้ำคอให้ต้องดำเนินไปตามความจำเป็น
ท่านแม่หมายถึงอะไร
ชาริฟ ก็หมายความว่า ลูกแต่งงานกับเขาได้ แต่ผู้หญิงต่างชาติจะต้องเป็นเมียรอง ลูกนะมีเมียได้ถึง4 คน เมียที่หนึ่งควรเป็นคนของเรา เพื่อดูแลสมบัติและรับผิดชอบทางด้านงานของผู้หญิง เมียรัฐมนตรีย่อมต้องพบปะกับภรรยาทูตานุทูตเป็นธรรมดา
ขอให้ลูกหายเจ็บซะก่อน และจะทูลท่านแม่ว่าคิดยังไง ความจริงลูกก็ทำงานมามากแล้ว แม้จะไม่นานถึง 30-40 ปี แต่ก็เป็นงานที่เสี่ยงต่อความเป็นความตายทุกครั้ง ท่านแม่จะว่าอะไรไหม ถ้าลูกจะวางมือจากงานที่ถูกมัดมือให้ชกเหล่านี้ซะ เพื่อเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ทำทุกอย่างตามใจชอบ
ชาริฟ อย่าคิดอะไรมากสิลูก ที่แม่ตั้งคำถามอย่างเนี้ย ทั้งที่ยังไม่สมควรเพราะลูกยังป่วยอยู่ ก็เพราะว่าจะได้บอกพ่อของลูกให้จัดการสู่ขอผู้หญิงที่เหมาะสมที่จะเป็นภรรยาคนที่หนึ่ง เจ้าหญิงพระชายาน่ะทรงรักผู้หญิงต่างชาติคนนี้มากอยู่ แต่นี่ก็เป็นแค่ความเห็นของพ่อกับแม่เท่านั้น ไม่รู้ว่าองค์อาเหม็ดจะทรงคิดยังไง เรื่องขัดขวางลูกไม่ให้แต่งกับคนต่างชาติน่ะคงทรงทำไม่ได้แน่ เราต่างหากที่จะต้องเป็นฝ่ายพิจารณาเอง
ท่านแม่ยังไม่ทันได้ทรงรู้จักมิเชลดีพอ
แล้วเขาเต็มใจจะนับถือพระเจ้าองค์เดียวกับเราเหรอ
เธอนับถือแล้วครับท่านแม่ มิเชลจะกลับปารีสก็ได้ เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นลูกยกให้กับพระเจ้าเบื้องบนนานมาแล้ว
ความรักของคนหนุ่มสาว มักจะรุนแรง นี่ลูกคงสบายขึ้นมากแล้วสินะถึงได้พูดจ้อ
เกือบเป็นปกติแล้วท่านแม่
พ่อของลูกบอกว่าวันมะรืนองค์อาเหม็ดจะส่งรับลูกเข้าวัง
ก็เป็นพระประสงค์เช่นนั้น
เหนื่อยใจไหมที่ถูกรบกวน
ไม่หรอกท่านแม่ รำคาญแต่น้ำเกลือขวดนี้ หวังว่าจะเป็นขวดสุดท้ายสักที
แม่ก็อยากให้ลูกหายเร็วๆ
จะทำยังไงดีเนาะ ท่านแม่ยังเชื่อในขนบประเพณีเก่าๆ เราเองก็ไม่เคยคาดคิดว่าจะทำในสิ่งเหล่านี้ เราเคยหลีกเลี่ยงที่จะมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงต่างชาติตั้งแต่สมัยยังเรียนอยู่เมืองนอก ไม่เคยคิดจะรักจะชอบใคร นอกจากคนชาติเดียวกัน คราวนี้ รู้แล้วสิ ว่าอารมณ์และความรักไม่สามารถจะจำกัดอยู่แค่กับคนชาติเดียวกัน เมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว ปัญหาต่างๆที่คิดว่ามีก็ถูกลืมไปหมด
ผู้หญิงคนเก่าที่เคยเป็นคู่หมั้นของลูกน่ะเขาก็ยังอยู่นะ พ่อแม่เขาก็ยังเต็มใจรับลูกเป็นเขย เอาไว้ลูกหายแล้วค่อยคุยกันเรื่องนี้
ผู้หญิงคนนั้น ที่ท่านแม่เลิกให้ ครั้งนั้นเราตามใจท่านได้ ก็พ่อแม่ก็หูเบาคิดว่าเราเป็นกบฏรีบถอนมั่นให้ลูกสาวไป แล้วจะหวนกลับมาผูกพันอีกอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไม่มีวันซะละ รออีก 3-4 วันเถอะ เราจะคุยกับท่านแม่ให้แจ้งเลย ว่าเราต้องการอะไร จะขอหลีกหนีวิธีคลุมถุงชนนี้ให้ได้
ชารีฟเหรอ
พะยะค่ะ ขอบพระทัยใต้ฝ่าพระบาทที่พระราชทานวโรกาสให้ข้าพระพุทธเจ้าเข้าเฝ้า
สบายดีแล้วเหรอ
เป็นปกติเหมือนเดิมแล้วพระเจ้าค่ะ
คงพร้อมสำหรับตำแหน่งใหม่และงานหนักที่รออยู่ข้างหน้าแล้วนะ รวมทั้งงานมงคลของเธอด้วย อ้าว ทำไมเงียบไปล่ะชาลีฟ มีปัญหาอะไรหรือ
มีพะยะค่ะ
มีอะไรนะชารีฟถึงได้ขอเข้าเฝ้าเป็นส่วนตัวนะ
เกล้ากระหม่อมคิดว่า ตำแหน่งหน้าที่ที่จะพระราชทานให้นั้น ยิ่งใหญ่เกินกำลังความสามารถของข้าพระพุทธเจ้าพระเจ้าค่ะ
พูดอะไรอย่างนั้นนะชาริฟ เพราะอะไรกัน
ข้าพุทธเจ้าเกรงว่า จะทำหน้าที่ไม่ได้ดีและจะนำผลเสียมาสู่ประเทศชาติ ความจริงแล้วก็ยังมีผู้อื่นที่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้มากกว่าข้าพระพุทธเจ้าอีกพระเจ้าค่ะ
เรารู้ว่าเจ้าหมายถึงใคร แต่เราคิดเรื่องนี้ดีแล้วล่ะ เรารู้ว่าเจ้ามีความรู้ความสามารถด้านนี้ดีทีเดียวล่ะ เรื่องนี้น่ะไม่ใช่ปัญหาแน่ๆมีอะไรอยู่ในใจยิ่งกว่านั้นเลยชาริฟ
ข้าพระพุทธเจ้าอยากจะใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดาเงียบๆกับครอบครัว
<laughs> นี่เองหรือคือสาเหตุ
ตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงต่างประเทศ เป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องทางการเมือง และข้าพระพุทธเจ้าก็มีภรรยาเป็นคนต่างชาติ และเธอจะเป็นภรรยาเพียงคนเดียวของข้าพระพุทธเจ้า
แล้วยังไง
อาจจะไม่เหมาะสม ข้าพเจ้าหมายถึงในแง่การยอมรับของคนทั่วไป ที่จะยอมรับผู้หญิงต่างชาติ ผู้หญิงที่เป็นภรรยาของคณะรัฐบาล ควรจะเป็นคนชาติเดียวกันไม่ใช่หรือพระเจ้าค่ะ
นั่นก็ถูกละ แต่ผู้หญิงต่างชาติได้หันมานับถือพระเจ้าองค์เดียวกับเราแล้วนี่ และผู้หญิงคนนี้ก็จะทำประโยชน์ให้ประเทศเราได้อย่างมากมาย อย่าลืมสิว่าเรากำลังเปิดโอกาสให้ผู้หญิงมีโอกาสทางสังคมมากขึ้น มิเชลจะเป็นแบบอย่างของบทบาทสตรีในยุคนี้ อย่าปฏิเสธตำแหน่งนี้เลยนะชาริฟ เอ หรือว่าท่านนาสุไบดาไม่ยอมล่ะ
ท่านแม่ก็ไม่ค่อยพอพระทัยนัก แล้วก็ต้องการให้ข้าพุทธเจ้ามีภรรยาเป็นคนชาติเดียวกันด้วยพระเจ้าค่ะ
<laughs> ที่แท้ก็ขัดแย้งกับแม่นี่เอง เป็นเรื่องที่เธอต้องจัดการเองแล้วล่ะชาลิฟ แต่เรื่องขอลาออกจากตำแหน่งเนี่ย เราไม่ยอมอนุญาตแน่ๆ
น้ำชาครับท่านแม่
ขอบใจจ้ะลูก
พ่อสบายดีเหรอครับ
สบายดีจ้ะ รออยู่แต่ว่าเมื่อไหร่ลูกจะออกไปค้างที่บ้านบ้าง
ลูกกำลังยุ่งเหลือเกิน
ไม่เป็นไรหรอกพ่อกับแม่น่ะเข้าใจดี ห่วงแต่ว่าลูกน่ะแข็งแรงดีเหมือนเดิมหรือยังเท่านั้นแหละ
เหมือนเดิมทุกอย่างฮะท่านแม่ ยกเว้นแต่รอยแผลเป็นที่หน้าอกนี่เท่านั้น
ลืมเรื่องเก่าๆเสียเถอะนะ ลูกรอดชีวิตมาเนี่ยแม่ก็ดีใจจนไม่รู้จะพูดยังไงละ
ท่านแม่ครับ ลูกมีเรื่องสำคัญจะพูดกับท่านแม่
เรื่องอะไรล่ะ
ก็เรื่องที่ท่านแม่เคยพูดไว้ เมื่อตอนที่ลูกยังอยู่ในโรงพยาบาล
อ๋อ
อยากจะขอร้องท่านแม่ว่า ท่านแม่อย่าไปสู่ขอผู้หญิงคนไหนให้ลูกอีกเลย
ทำไมล่ะลูกก็ธรรมเนียมของเรา ลูกมีได้ถึง4 คน
ก็อย่างพ่อไงฮะ พ่อยังมีท่านแม่คนเดียวเท่านั้นนะ
แต่พ่อของลูกน่ะ ไม่ได้ทำหน้าที่ทางการเมืองสำคัญอย่างลูกนี่นะ แล้วแม่ก็เป็นคนเผ่าพันธุ์เดียวกัน
ท่านแม่ครับ มิเชลเป็นคนดี และเธอก็นับถือพระเจ้าองค์เดียวกับเราแล้ว มิเชลจะช่วยงานเราได้มากนะครับท่านแม่
นี่ลูกรักเธอมากเหรอ
ครับท่านแม่ ลูกไม่ต้องการผู้หญิงคนไหนอีกแล้ว
ลูกไม่กลัวความขัดแย้งหรือยังไง ภรรยาข้าราชการผู้ใหญ่ที่สำคัญ ล้วนแต่เป็นผู้หญิงพื้นเมือง มิเชลอาจจะมีปัญหากับพวกนั้นเข้ากันไม่ได้
ลูกคิดว่ามิเชลคงจะแก้ปัญหานี้ได้ เวลานี้เธอก็กำลังเรียนรู้ขนบประเพณีของเราอยู่กับพระชายา ท่านแม่รังเกียจว่าเธอเป็นคนต่างชาติเท่านั้นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก แม่ก็ห่วงลูกจนเกินไป กลัวว่าข้อขัดแย้งจะทำให้ลูกไม่มีความสุข แต่ถ้าเป็นความสุขของลูก แม่ก็ไม่ขัดละ แต่ก็อดน้อยใจไม่ได้ ว่าแม่ไม่เคยระแคะระคายเรื่องนี้มาก่อนเลย
ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ลูกก็ไม่คาดคิดว่าจะมารักกับมิเชล เรื่องมันเริ่มตั้งแต่คราวเกิดกบฏนั่น ที่ทำให้เราต้องมีชะตากรรมร่วมกัน
นามิส นา มิส
เอะอะอะไรกันนะไซนับ หายไปไหนมา อู้งานละสิ
เปล่านะฉันไม่ได้อู้นะนามิสแล้วก็อย่าหาความสิ
แล้ววิ่งหน้าตื่นมาน่ะมีอะไรตื่นเต้นนักหนาฮะ
อ๋อฉันจะบอกเธอว่าเมื่อกี้นะฉันได้ยินเสียงวิทยุประกาศแล้วล่ะ
เรื่องอะไร
ก็เรื่องการเลื่อนยศนายทหารชั้นผู้ใหญ่นะสิ
เหรอ มีใครได้ตำแหน่งบ้างอะ
ที่สำคัญสำคัญนะก็มีท่านนายพลมุสคัดได้ตำแหน่งจอมพลเชียวนะ แล้วก็นายทหารหนุ่มขวัญใจสาวๆทายซิว่าใคร
ท่านราชองครักษ์น่ะเหรอ
ใช่แล้วเขาได้เป็นนายพลแล้วนะแถมตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศอีกตำแหน่งหนึ่งด้วย
ก็น่าอยู่หรอกเขาน่ะออกจงรักภักดี แต่ไหนใครว่าท่านนายพลชาลิฟน่ะจะลาออก
ไม่รู้สิ นี่ก็มีพระบรมราชโองการละ คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงละมั้ง
จริงสินะ เราเองก็ได้รับคำสั่งให้เตรียมข้าวของสำหรับงานเลี้ยงวันพรุ่งนี้อยู่แล้วนี่
อ้าวแล้วงานเลี้ยงวันนี้ล่ะ
แหมจริงๆนะไซนับเนี่ย วันนี้น่ะเป็นงานเลี้ยงของพวกผู้ชายคณะทูตานุทูตน่ะจะเข้าเฝ้าถวายพระพรองค์อาเหม็ด พระองค์จะพระราชทานเลี้ยง วันนี้น่ะแขกผู้ชายล้วนจ้ะพรุ่งนี้ถึงจะเป็นงานของผู้หญิงแขกของพระมเหสีก็พวกภรรยาคณะทูตไงเล่า
ฮึม เมื่อไหร่ถึงจะมีงานเลี้ยงชายหญิงปะปนกันสักทีนะ
ไม่มีวันหรอก
แล้วอย่างเงี้ยเมื่อไหร่เราจะได้เจอคนที่ถูกใจสักทีล่ะ นี่ได้แต่แอบมองหลังม่าน
ไซนับพูดอะไรอย่างนั้นนะเดี๋ยวใครได้ยิน
แม้ในห้องเนี้ยมีเราอยู่แค่2 คนเท่านั้นน่ะใครจะได้ยินคะคุณนามิสผู้เคร่งระเบียบ นี่หลังจากงานนี้แล้วอ่ะก็จะถึงงานมโหฬารอีกงานหนึ่งอะสิ
งานอะไรอ่ะ
อ้าวก็พิธีสมรสพระราชทานยังไงล่ะ
อ๋อ
น่าอิจฉาผู้หญิงคนนั้นจังเลยนะ เราหรืออุตส่าห์แอบมองเขาตั้งนานไม่ยักก็มีโอกาส
ไซนับเนี่ยพูดเพ้อเจ้ออีกแล้ว
อย่ามาดุฉันเลยนะเวลาเขามาเฝ้าพระมเหสีเธอก็แอบดูเขาอยู่กับฉันด้วยนี่นา
เสียวจริงๆเลยเธอเนี่ย
นี่ฉันได้ยินนางพระกำนัลผู้ใหญ่เขาคุยกันนะ ว่างานน่ะจะมีตั้ง3 วันแน่ เครื่องบินส่วนพระองค์จะไปรับภรรยาคณะทูตและภรรยาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มาที่ฮิลฟาร่าให้พักอยู่ที่ hotel ชั้นหนึ่งชนะ แล้วก็มีรถของสำนักพระราชวังให้ใช้3 ท่านต่อ1 คัน
เอ๊ะ ฉันแปลกใจนะว่าทำไมถึงได้มีข่าวลือว่านายพลชาลิฟน่ะจะลาออกนะ
โถ่เอ้ยก็คงลือกันไปอย่างนั้นเองแหละ องค์อาเหม็ดต้องการคุมอำนาจการปกครองไว้ในพระหัตถ์ นายพลชาริฟก็เป็นพระญาติสนิทพระองค์คงไม่ยอมให้ลาออกหรอก เวลาเนี้ยก็ประกาศทางวิทยุไปแล้วด้วย
แล้วใครจะได้เป็นผู้สืบราชบัลลังก์นะ
ก็คงจะเป็นสมเด็จพระอนุชาอิชฟาอักละมั้ง
แล้วพระราชโอรสที่ประสูติใหม่ล่ะ
ก็ไม่เห็นจะเกี่ยวกันเลยนี่ เจ้าชายอิชฟาอักอ่ะควรจะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปเพื่อกันไม่ให้เกิดเรื่องยุ่งยากต่อไปในอนาคตไงล่ะ ใครๆก็บอกว่าท่านน่ะฉลาดหลักแหลมแล้วก็สุขุมด้วย
แหม ช่างรู้มากจริงนะไซนับไปรู้มาได้ยังไงอะฮะ
ก็ฉันไม่ช่างเก็บตัวเหมือนนามิสคนอยู่ในกรอบนี่นา
<laughs> แต่ที่จริงองค์อาเหม็ดน่ะ ก็ทรงมีพระชนสามากแล้วนี่นา
นั่นนะสิแต่พระอนามัยดีมากนะ อาจจะมีพระสนมได้อีกหลายองค์เลยล่ะ
นี่ เรากำลังนั่งนินทาเจ้านายกันเองนะ ไม่เอาละ ทำงานต่อเถอะนี่เธอช่วยฉันหน่อยเร็วเดี๋ยวไม่เสร็จ
ทำอะไรอ่ะ
ก็เครื่องหอมนี่ไงล่ะเอาไว้ใช้วันงานต้องช่วยกันบรรจุลงอับเนี่ยอ่ะ
อ้าวเชิญเชิญ ไม่คิดว่าท่านรัฐมนตรีจะมาถึงห้องทำงานข้าพเจ้า
ท่านเรียกตำแหน่งใหม่อย่างนี้ฟังดูขัดเขินพิกลนะท่านนายพล
<laughs> ท่านยังดูซูบๆอยู่นะชาริฟ
แต่ข้าพเจ้ารู้สึกแข็งแรงดีแล้ว พอลุกได้ก็มีงานล้นมือทีเดียว บ่ายนี้ก็จะต้องอยู่ในงานถวายพระพรของคณะทูตานุทูตอีก มีเวลาอยู่หน่อยข้าพเจ้าก็เลยแวะมาคุยกับท่านเดี๋ยวถึงจะกลับไปเปลี่ยนชุด ต่อไปนี้คงต้องใช้แต่ชุดพลเรือน
ความจริงชุดพื้นเมืองพลเรือนก็งามสง่า ยังหนุ่มแน่นเสียอย่าง ตอนนี้ท่านรับตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศแล้วนี่ จะแต่งเครื่องแบบทหารก็ดูกระไรอยู่
ข่าวก็ออกไปแล้ว เมื่อกี้ข้าพเจ้าเพิ่งให้สัมภาษณ์เรื่องนโยบายต่างประเทศของเรา
งั้นเหรอ อ๋อเมื่อกี้บอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วยอะไรเหรอชาริฟ
คือข้าพเจ้าอยากจะถามนโยบายทางทหารนิดหน่อย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญนักหรอก ใจจริงนะอยากจะมาคุยกับท่านมากกว่าหรือว่าท่านจอมพลไม่ว่าง
ว่างสิเอ้าว่ามาเลย
องค์อาเหม็ดทรงกริ้วที่ข้าพเจ้าจะทูลลาออกจากตำแหน่งที่เป็นอยู่
ข้าพเจ้าก็ได้ยินข่าวแว่วๆอยู่ ตกลงเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย
ข้าพเจ้ากราบทูลไปว่ามีปัญหาส่วนตัว ความจริงก็ไม่อยากจะทำอย่างนั้นเพราะไม่สมควรจะถอนตัวเร็วนัก
ชาริฟ ทำไมถึงทำอย่างนั้นล่ะ
ข้าพเจ้ากราบทูลไปตามความจริงว่า อยากจะทำงานอิสระ อยู่อย่างเงียบสงบกับครอบครัว
ถ้าเป็นข้าพเจ้าก็คงโกรธท่าน
ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องมิเชลมาก เพราะว่าเขาเป็นคนต่างชาติ ไม่สมควรจะอยู่ในตำแหน่งที่ต้องออกแขก
แล้วท่านคิดว่าจะยกผู้หญิงอื่นขึ้นมาแทนมิเชลได้ไหมล่ะ
ไม่ ก็เพราะเหตุนี้แหละ ข้าพเจ้าถึงอยากจะขอถอนตัวจากตำแหน่งที่ต้องมีส่วนประกอบมากมาย เพียงแค่เพื่อความเหมาะสม <laughs> ถึงยังไงก็มีคนแทนข้าพเจ้าหรอกนะ
ท่านเกิดรักความเป็นอิสระอีกแล้วสิ
เมื่อก่อนเนี่ย เราไม่ต้องคิดมาก เพราะผู้หญิงไม่ยุ่งเกี่ยวกับงานการอะไร แต่เวลาเนี้ยทุกอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงไป ต้องมีการพบปะระหว่างภรรยาทูตและภรรยาข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ที่งานการเกี่ยวข้องกัน เป็นงานของพวกผู้หญิงโดยเฉพาะ
ก็ไม่เห็นจะมีอะไรน่าหนักใจนี่นา
ปัญหาคนต่างชาติเนี่ย ดูจะมีอิทธิพลในกลุ่มสุภาพสตรีชั้นสูงเหลือเกิน
ท่านกลัวว่ามิเชลจะไม่ได้รับการยอมรับงั้นเหรอ
ข้าพเจ้าเองก็อยากใช้ชีวิตอิสระ ไม่ต้องแบกเกียรติยศอะไรไว้
แล้วองค์อาเหม็ดมีพระกระแสรับสั่งว่ายังไงล่ะ
<laughs> ไม่ทรงยินยอมหรอกท่าน ข้าพเจ้าได้ข่าวว่าจะออกบัตรเชิญแล้ว
งานใหญ่งานหนึ่งชนะ
ท่านแม่ของข้าพเจ้าก็กังวลเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
เจ้าหญิงมารดาของท่านก็ทรงอยู่ในกลุ่มสตรีชั้นนำนี่นา ก็คงจะทรงรู้ดี
เวลาเนี้ยท่านแม่ก็เข้าออกแต่ในวังกับที่บ้าน
<laughs> อะไรที่แปลกและใหม่ก็ย่อมจะต้องมีการต่อต้านเป็นธรรมดา รอสักนิดเถอะ ให้เวลาและทุกอย่างก็จะชินชาไปเอง ท่านน่ะเหมาะกับตำแหน่งนี้ที่สุด อย่าคิดมากเลยนะ บัตรเชิญสำหรับคุณหญิงทูตฝรั่งเศสก็ออกไปแล้ว
ทำไมล่ะ
อ้าว ก็ในฐานะเป็นญาติกับเจ้าสาวของท่านนะสิเพราะนามสกุลเดิมของคุณหญิงก็คือ เดลาโรนีนามสกุลเดียวกับมาดโมเซลมิเชลไม่ใช่เหรอ
ทำไมนะ ถึงต้องเชิญคุณหญิงทูตฝรั่งเศส มิเชลคงไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับญาติของเธอนักหรอก คงกระอักกระอ่วนใจพิลึก ในเมื่อฝ่ายนั้นนะไม่ยอมนับเธอเป็นญาติ จะดีสักแค่ไหนเนาะถ้ามีเพียงเราสองคน เป็นครอบครัวเล็กๆที่สงบสุข โดยไม่ต้องมีภาระหน้าที่สูงส่งให้ต้องรับผิดชอบ แต่ความหวังก็ดูจะห่างไกลออกไปทุกที
มิเชลจ๊ะ มานี่เถอะ ชุดแต่งงานของเธอน่ะมาถึงแล้วล่ะ ดูสิ
โอ้
สวยถูกใจไหมจ๊ะ หยิบขึ้นมาทาบกับตัวสิ เดี๋ยวเธอจะต้องลองนะ
สวยมากเพคะ
ห้องเสื้อแห่งนี้น่ะมีชื่อมากที่สุดของปารีส เธอคงรู้จักดี พวกเราน่ะไม่เคยผิดหวังเลยล่ะ ถ้าเป็นเสื้อที่สั่งมาจากที่นี่แล้วก็ ชุดเนี่ยปักด้วยพลอยแท้ๆนะจ๊ะมิเชล ชุดเจ้าสาวแบบยุโรปเหมาะกับเธอมาก แต่ว่าเธอน่ะก็แต่งชุดพื้นเมืองของเราได้สวยเหมือนกัน เราเตรียมชุดเจ้าสาวแบบพื้นเมืองเอาไว้ให้เธอแล้วล่ะ
ทรงกรุณาหม่อมฉันมากเพคะ
พอถึงพิธีส่งตัวเจ้าสาวเข้าห้องหอ เธอจะเปลี่ยนจากชุดนี้เป็นชุดพื้นเมือง ทุกอย่างน่ะเป็นไปตามพระราชประสงค์ขององค์อาเหม็ด ทรงต้องการบำเหน็จรางวัลให้ชาลิฟให้สาสมกับการเสียสละของเขา เราไม่มีพิธีแต่งงานแบบนี้ในราชสำนักมานานแล้ว ดีใจไหมจ๊ะมิเชล
เพคะ
วันพิธีน่ะ ชาลิฟจะต้องสวดต่อหน้าอิหม่ามก่อน ผู้ชายน่ะมีพิธีมากมายกว่าผู้หญิง
ชารีฟ นานเหลือเกินแล้วที่เราไม่ได้พบกัน เขาจะเปลี่ยนไปจากเดิมบ้างไหมนะ ได้แต่เป็นห่วงใจจะขาดเมื่อรู้ว่าเขาบาดเจ็บสาหัส แต่ประเพณีก็เป็นอุปสรรคกีดกั้นทำให้เราไม่มีโอกาสพบกันเลย
เธอเคยเห็นพิธีแต่งงานหรูๆอย่างนี้มาหรือยังจ๊ะ
ไม่เคยเพคะ
ภูมิใจเธอว่านี่น่ะเป็นงานที่มีเกียรติจริงๆ เจ้าหญิงสุไบดาน่ะพระมารดาของชาลิฟสิจ๊ะ ตอนแรกน่ะเขาไม่คิดว่าเจ้าสาวของลูกชายเนี่ยจะเป็นคนต่างชาติ แล้วก็โดยเฉพาะถ้าจะเข้าพิธีใหญ่โตมีเกียรติอย่างนี้น่ะ เขาเพียงแต่นึกว่าเธอจะเป็นเมียคนที่สองหรือว่าที่สามของชาลิฟ เขายังหวังอยู่นะว่าจะได้ผู้หญิงเผ่าพันธุ์เดียวกันอีก
เขาจะต้องมีภรรยาถึง4 คน ไม่ใช่เราเพียงคนเดียว เราจะทนได้แน่เหรอ มาถึงตอนนี้ทุกอย่างก็สายเกินแก้ละ วันนั้นเราไม่ควรจะใจอ่อนตามใจเขาเลย ถ้าต่อไปเขารักภรรยาคนอื่นแล้วลืมเราล่ะ เขาอยู่ในฐานะที่จะทำอย่างนั้นได้แน่ๆ
ทำใจให้สงบเอาไว้เธอมิเชล ถ้าต่อไปจะต้องอยู่ร่วมกับเมียคนที่สองที่สามที่สี่ของสามีเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาแล้วล่ะ ก็เป็นประเพณีของเรานะจ๊ะ เอ๊ะ เธอรู้หรือยังนะว่าเราเชิญภรรยาทูตทั้งหมด รวมทั้งคุณหญิงทูตฝรั่งเศสญาติของเธอด้วย
หม่อมฉันไม่ทราบเรื่องนี้เพคะ
ต่อไปนี้สัมพันธ์ทางการทูตของเรากับฝรั่งเศสน่ะก็จะแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น
คุณหญิงทูตฝรั่งเศส ท่านคงจะอึดอัดใจพิลึกที่ต้องรับเชิญในตำแหน่งญาติฝ่ายหญิง เรื่องชาติตระกูลของเรานี่ช่างเป็นปัญหาเสียจริง
นี่ถ้าเรารับรักโรแบร์และแต่งงานกับเขา คงไม่มีปัญหายุ่งยากแบบนี้
เธอจำขั้นตอนที่ต้องปฏิบัติในวันนั้นได้หรือยังจ๊ะ
จำได้เพคะ แต่หม่อมฉันก็ออกจะหวั่นใจอยู่เหมือนกันว่าจะทำอะไรผิดพลาด เพราะไม่เคยออกงานใหญ่อย่างนี้
อย่าวิตกเลยจ้ะ ก่อนวันงาน1 วันเนี่ยฉันจะให้เธอซ้อมจนเข้าใจ น่าเสียดายนะที่เธอจะไม่เห็นบรรยากาศทั้งหมด เพราะว่าจะต้องไปรออยู่ในห้องพิธี
มีอะไรพิเศษเลยเพคะ
ท้องพระโรงด้านนอกที่เป็นที่รับแขก แล้วก็ทางที่แขกผ่านน่ะก็จะมีนางกำนัลนั่งเรียงราย สุภาพสตรีที่มางานน่ะจะได้รับแจกกำยานของเราเพื่อสูดดม เสียงดนตรีในงานบรรเลงโดยผู้หญิงล้วน คะเคล้าไปกับกลิ่นกำยานบรรยากาศเนี่ยช่างชวนฝันนักละ รอบๆที่นั่งของเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็จะประดับประดาไปด้วยดอกไม้นานาสี งานพิธีจะเริ่มในเวลาเที่ยงคืน ขบวนเจ้าสาวเนี่ยก็จะมีลูกสาวข้าราชการชั้นผู้ใหญ่เดินถือตะเกียงนำขบวน แล้วก็เด็กสาวอีก10 คู่ก็จะเดินถือถาดทองใส่ขนมและของใช้ตามไปกันเป็นคู่ๆ